ซึ้งลูกชายพบสมุดบันทึกของแม่ที่จากไป เขียนถึงทุกคนในบ้าน เปิดอ่านแล้วน้ำตาไหล โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ ได้โพสต์สมุดบันทึกของแม่ ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วประมาณ 16 ปี แต่เพิ่งมาเจอสมุดดังกล่าว ขณะกำลังเก็บห้องและจะนำไปทิ้ง แต่มีบางอย่างดลใจให้เปิดอ่าน ถึงได้รู้ว่ามันคือสิ่งสุดท้ายที่แม่ฝากเอาไว้ โดยผู้โพสต์ระบุแคปชั่นว่า ผมไม่เคยรู้ว่าแม่ได้เขียนข้อความทุกอย่างลงในสมุดเล่มนี้ นับเป็นเวลาหลายปีที่แม่ได้จากเราไป จนกระทั่งผมได้มาเก็บห้องที่ผมอยู่ประจำ รอบนี้เก็บทั้งห้อง สมุดเล่มนี้กำลังจะถูกผมเอาทิ้ง แต่มีสิ่งดลใจบางอย่างทำให้ผมต้องเปิดดู ผมเลยได้เห็นข้อความจากแม่ที่เขียนถึงคนในครอบครัวผมเองทั้งยาย พ่อ พี่สาว แล้วก็ตัวผม แม่จากผมไปตั้งแต่ผม2 ขวบ จนกระทั่งตอนนี้ ผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายปีที่ 6 ผมจึงเพิ่งได้มาเห็นสมุดเล่มนี้ ผมอ่านไปน้ำตาไหลไปคิดถึงแม่มากๆ มันเป็นความรู้สึกที่บอกใครไม่ได้ ผมไม่รู้ว่ามีคนเห็นไหม หรือได้อ่านไปหรือยัง แต่ผมไม่เคยรู้กับตัวเองจนกระทั่งวันนี้ ตอนนั้นผมคงเด็กมากที่ยังไม่รู้อะไร คิดถึงที่สุด รักที่สุด หลังจากที่เขาได้โพสต์คลิปดังกล่าวออกไปก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก เช่นมันเป็นความรู้สึกแบบบอกไม่ถูกเลย สู้ๆครับ อ่านไม่จบมันบีบหัวใจ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนที่ยังอยู่สู้ต่อไปนะคะ ความในใจแม่ ความรักของแม่ เป็นเด็กดีนะคะ แม่รักเรามาก ทั้งนี้นะคะ ผู้โพสต์คลิปดังกล่าวก็คือน้องโอ๊ตเนี่ย ต่อมาก็ได้เปิดใจกับทีมโหนกระแสนะคะ ถึงความรู้สึกว่าหากมีโอกาสได้บอกแม่เนี่ย จะบอกว่าถ้ามีโอกาสได้พูดถึงแม่อีกสักครั้ง ผมอยากจะบอกท่านว่าผมรักแม่มากๆเลยครับ อยากบอกว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงลูกๆ จะทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุด อย่างที่แม่ได้ขอเอาไว้ ลูกจะเป็นคนดีอย่างที่แม่ได้ปรารถนาเอาไว้ ถ้าได้พูดกับแม่อีกสักครั้ง ผมอยากจะบอกแม่ว่า แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมรักแม่นะครับ จากลูก